อัปเดตพยากรณ์อากาศล่วงหน้าวันที่ 6-8 กรกฎาคม 67 ไปรับชมกันเลย ช่วงนี้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนาม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามัน และอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ผู้ที่อาศัยอยู่พื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ ชาวเรือบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ